สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Rev and Ride วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมความงดงามของรถไฟไทยปี 2025 ขบวนพิเศษที่ถูกประดับอย่างวิจิตรตระการตา ยามพระอาทิตย์ตกดินแสงสีทองส่องกระทบกับตัวถังสีเงินสะท้อนประกายระยิบระยับ พรมแดงทอดยาวบนชานชาลาพร้อมธงชาติไทยโบกสะบัดเป็นภาพที่สะท้อนถึงความภาคภูมิใจและอนาคตของระบบรางไทย ภายนอกรถไฟโดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัย ตัวถังสีเงินเงางามยาวสง่าตกแต่งด้วยริบบิ้นสามสีแดงขาวน้ำเงินตามแบบธงชาติไทยด้านหน้าประดับด้วยพวงมาลัยดอกไม้สดและตราสัญลักษณ์ทองคำอันทรงเกียรติ พรมแดงปูเต็มชานชาลาเพิ่มความหรูหรา และเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแสงทองก็สะท้อนเข้ากับตัวรถจนงดงามเกินบรรยาย แม้จะเป็นรถไฟสำหรับโอกาสพิเศษ แต่สมรรถนะก็ไม่ธรรมดาระบบขับเคลื่อนพัฒนาใหม่ให้วิ่งได้อย่างเงียบ นุ่มนวลและประหยัดพลังงานรองรับการเดินทางไกลโดยปลอดมลพิษ ถือเป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นถึงทิศทางอนาคตขององค์การคมนาคมระบบรางไทยที่ยั่งยืน เมื่อเข้าสู่ภายในจะพบกับห้องโดยสารที่กว้างขวาง เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายสูงสุด แสงไฟเลดสามารถปรับระดับได้วัสดุตกแต่งใช้ทนหรูหราและอบอุ่น หน้าต่างบานใหญ่ให้มุมมองกว้างขวาง สะท้อนทั้งความเป็นไทยและความล้ำสมัย ด้านความปลอดภัยก็ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางระบบควบคุมความเร็ว และกล้องวงจรปิดทั่วทั้งขบวนพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำการคอยดูแลผู้โดยสารทำให้ทุกการเดินทางมั่นใจได้ในความปลอดภัยสูงสุด รถไฟประดับปี 2025 เปิดให้บริการในโอกาสพิเศษราคาตั๋วขึ้นอยู่กับระดับที่นั่ง มีทั้งชั้นมาตรฐานและชั้นพรีเมียม ซึ่งรัฐบาลยังสนับสนุนค่าโดยสารเพื่อให้ประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวเข้าถึงได้ง่าย นี่คือรถไฟไทยประดับปี 2025 สัญลักษณ์แห่งความงดงามประเพณีและเทคโนโลยีสมัยใหม่ตั้งแต่ตัวถังสีเงินสะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็น ไปจนถึงระบบภายในที่ปลอดภัยและสะดวกสบาย ถือเป็นก้าวสำคัญของอนาคตระบบรางไทย ขอบคุณที่รับชม Rev and Ride ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเดินทางครั้งใหม่ๆกับเรา